เมื่อพูดถึงบุหรี่ไฟฟ้านั้นนะคะ ในทางกฎหมายจะหมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าก่อให้เกิดควันละอองไอน้ำไอระเหย ลักษณะคล้ายควันบุหรี่ค่ะ ไม่ว่าจะทำขึ้นด้วยวัตถุใดนะคะ ซึ่งใช้สำหรับสูบในลักษณะเดียวกับการสูบบุหรี่ และให้ความหมายรวมถึงอุปกรณ์ส่วนควบที่นำมาประกอบเป็นบารากุไฟฟ้า หรือบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ภาพต่อไปนะคะ จะเป็นภาพวิวัฒนาการของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ แบ่งได้ตามนี้นะคะ ยุคแรกนะคะจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้งค่ะทำออกมาคล้ายคลึงกับบุหรี่จริงทั่วไปนะคะ โดยใช้ขดลวดทำให้เกิดไอน้ำค่ะ มีชื่อเล่นว่าซิกไลท์นะคะ ส่วนในยุคที่สองจะเป็นแบบปากกานะคะ จะเพิ่มความสามารถในการชาร์จแบตเตอรี่และเติมน้ำยาได้ค่ะ ส่วนในยุคที่สามนะคะ ก็จะเป็นแบบแท้งนะคะ จะสามารถปรับแต่งอุปกรณ์ภายในได้ค่ะ และยุคที่สี่นะคะ เป็นแบบฝักหรือแบบ pod นะคะ จะมีเกลือนิโคตินเป็นส่วนประกอบค่ะ และจะให้ปริมาณเกลือนิโคตินที่เข้มข้นนะคะ และในปัจจุบันนะคะจะเป็นในในรูปแบบของ toy pod ค่ะ เป็นแบบของเล่นนะคะ ก็จะปรับปรุงรูปแบบให้เหมือนของเล่นค่ะ เหมือนการ์ตูนเหมือนขนมต่างๆนะคะ เพื่อดึงดูดเด็กและเยาวชนนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่ให้มาสนใจและซื้อสินค้าค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ บุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ในตอนนั้นเป็นที่สนใจของนักสูบชาวไทยนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่ มีราคาถูก มีกลิ่นสีรสให้เลือกมากมายนะคะ และสื่อสารที่ให้ความเชื่อผิดๆนะคะ ว่าปลอดภัยกว่าบุหรี่แบบมวนนะคะ นอกจากนี้ยังหาซื้อง่ายขายคล่องค่ะ เพราะมีขายตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆทั่วไปนะคะ ทำให้การกระจายของบุหรี่ไฟฟ้านะคะ เพิ่มขึ้นมากอย่างรวดเร็วค่ะ และเมื่อประเทศไทยของเรานะคะ ได้ตระหนักถึงอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้านะคะ หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องจึงได้ประกาศเป็นกฎหมายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้ามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง พรบศุลกากร ห้ามนำเข้าส่งออก นำผ่านมาในราชอาณาจักร รวมถึงห้ามมิให้มีผู้ใดนะคะ ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ สอง พรบคุ้มครองผู้บริโภค ห้ามผลิตเพื่อขาย ห้ามขายหรือให้บริการบุหรี่ไฟฟ้านะคะ สาม พรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ กำหนดห้ามให้ขายยาสูบแก่ผู้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ห้ามโฆษณา ห้ามส่งเสริมการขาย ห้ามขายยาสูบในสถานศึกษาทุกประเภท และห้ามสูบบุหรี่ในเขตปลอดบุหรี่นะคะ ซึ่งจากกฎหมายที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลก็ได้พยายามป้องกันไม่ให้บุหรี่เข้ามาในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเราทำช้าไปค่ะ เพราะกว่าเราจะประกาศกฎหมายก็หลังจากที่บุหรี่ไฟฟ้านะคะ แพร่หลายเข้ามาในประเทศของเราเป็นเวลานานแล้วค่ะ จากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พบว่าคนไทยสูบบุหรี่เพิ่มมากขึ้นถึง สิบเอ็ด เท่านะคะ จากเดิม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้า เจ็ดหมื่น กว่ารายนะคะ และเพิ่มขึ้นเป็น เก้าแสน รายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะและแม้พฤติกรรมการสูบบุหรี่ของประชากรที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปจะมีแนวโน้มลดลงนะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะ กลุ่มเด็กและเยาวชนกลับมีแนวโน้มที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ จากข้อมูลของระบบ โอ บี ซี Care นะคะ ของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ได้สำรวจเด็ก ป หนึ่ง ถึง ม หก นะคะ พบว่าระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ มีแนวโน้มที่จะสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าบุหรี่มวนค่ะ โดยร้อยละ ยี่สิบสี่ เคยทดลองสูบบุหรี่นะคะ ร้อยละ ยี่สิบสอง คบเพื่อนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า และร้อยละ ยี่สิบ ค่ะ อาศัยอยู่ในชุมชนที่มีผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าให้เห็นเป็นประจำนะคะ ค่ะ ข้อมูลนี้นะคะ ก็จะสะท้อนได้ว่าการที่เด็กและเยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้นนะคะ บางครั้งก็ไม่ได้มาจากตัวเด็กเองนะคะ ก็อาจจะมาจากสภาพแวดล้อมและสังคมค่ะ หากไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมนะคะ ก็จะเป็นการเร่งให้เด็กนั้นนะคะ สูบบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชน มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ กระทรวงศึกษาธิการได้ออกกฎระเบียบและได้แก้ไขกฎกระทรวงไปแล้วค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ โดยมีเนื้อความว่านักเรียนและนักศึกษาต้องไม่ประพฤติตนดังต่อไปนี้นะคะ คือซื้อขายจ่ายแจก แลกเปลี่ยนให้มอบ ให้บริการเสพ บริโภค สูบ ครอบครอง หรือกระทำการอื่นใดในลักษณะเดียวกัน ซึ่งสุราเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สิ่งมึนเมา บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า น้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้า บารากู ตัวยาบารากู บารากูไฟฟ้า น้ำยาสำหรับเติมบารากูไฟฟ้า หรือยาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดค่ะ แล้วถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติตามล่ะคะ กระทรวงศึกษาธิการมีแนวมีแนวโน้มในการลงโทษอย่างไรนะคะ ตอบเลยเลยว่ามีนะคะ กระทรวงศึกษามีการกำหนดกฎ ลงโทษไว้สี่สถานนะคะ หนึ่ง ว่ากล่าวตักเตือน สอง ทำทันบน สาม ตัดคะแนนความประพฤติ และ สี่ ทำกิจกรรมเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ กับบทลงโทษเหล่านี้นะคะ เด็กบางคนก็อาจจะกลัวหรือไม่กลัวนะคะ แต่เราคงให้มีบทลงโทษที่รุนแรงกว่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะเด็กและเยาวชนก็มีกฎหมายคุ้มครองอยู่หลายฉบับค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นการป้องกันของกระทรวงศึกษาธิการโดยตรงนะคะ ก็ควรจะต้องมีแนวทางที่ป้องกันป้องกันและป้องกันนะคะ เด็กและเยาวชนให้อยู่ห่างจากบุหรี่ไฟฟ้าค่ะเพราะเด็กและเยาวชนนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่โรงเรียนมากกว่าอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้ายังมีบุหรี่ไฟฟ้าวนเวียนปะปนอยู่นะคะ ก็จะทำให้เด็กและเยาวชนนั้นมีความเสี่ยงที่จะสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นค่ะ ดิฉันนะคะจึงมีคำถามเพื่อเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ กระทรวงศึกษาธิการมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาให้เป็นรูปธรรมหรือไม่อย่างไรนะคะ และข้อที่สองค่ะ กระทรวงศึกษาธิการได้มีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างไรคะขอบคุณค่ะ